ก็สวัสดีคุณพี่พี่หมีทั้งหลายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องคี กับ Genshin Impact สำหรับวันนี้น้องคีจะมาเปิดอาวุธน้องหูเต้านั่นเอง น้องหูเต้าก็เป็นเพื่อนน้องนั่นแหละ ไปดูจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยป่ะไปดูกันเลย
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในตู้สำหรับตู้น้องหูเต่าแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นตู้วุฒเนาะไปโลเดียวนี่โชว์ไปเลย นี่1โลเฮ้ย ทองเฮ้ยทอง1โลจะตู้ โอ้โหสุดยอดไปเลยไงเจ๋ง โลเดียวสุดยอดไปเลยโอ้โหให้ตายเถอะ1โลเองนะเนี่ยโอ้ งั้นต่อไปก็ต้อง กดน้องหูเต่าต่อแล้วแหละจัดเลยนี่10โล กดไปเลยกดแบบไม่คิดชีวิต ม่วงไปดี เฮ้ยม่วงแฮะป่ะกดอีกดีมีอีกตั้ง20โลป่ะลุย กดไปเลยกดแบบไม่คิดชีวิต ก็ม่วงไปอีกนั่นแหละสวย เดี๋ยวหน้าC30แล้วมั้งเนี่ยให้ตายเถอะกดอีกกดทีเผลอ แล้วก็ม่วงทีเผลอ สุดยอดไปเลย นั่นแหละ
ก็นั่นล่ะค่ะ หนูกดได้อาวุธน้องหูเต่ายังไงล่ะ เย้วู้ฮู้ สงสัยละสิ น้องกดโลเดียวได้อะเจ๋งไหมล่ะ โคตรเจ๋งเลย ไม่เจ๋งได้ยังไง ไม่เจ๋งได้ยังไงก็มา12แล้วนี่นะ
และแน่นอนครับคลิปนี้ผมทำเพื่อความบันเทิงครับผมอย่าหาสาระจากคลิปนี้ครับขอบคุณครับไปละบายเพนละ